รีวิวต้นไม้ในหนึ่งนาทีนะครับ วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับต้นนี้เลย ต้นกล้วยไม้หวายนั่นเองนะครับผมซึ่งต้นกล้วยไม้หวายนะครับเรียกว่าได้รับความนิยมมากๆนะครับทั้งทั่วโลกนะครับผมและเฉพาะในไทยนะครับผมเนื่องจากนะครับกล้วยไม้หวายนะครับมีลักษณะนะครับที่มองไปก็คล้ายกับต้นกล้วยนะครับแถมยังออกดอกนะครับตลอดทั้งฤดูกาลนะครับผมหรือว่าออกดอกบ่อยนั่นเองนะครับผมซึ่งดอกของต้นกล้วยไม้หวายเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสามสีหลักๆเลยก็คือสีชมพูสีเหลืองและสีขาวนั่นเองนะครับผมซึ่งกล้วยไม้หวายนะครับก็สามารถเลี้ยงดูได้ง่ายมากๆนะครับสามารถปลูกกลางแจ้งก็ได้นะครับหรือว่าปลูกในแสงรำไรก็ได้นะครับรวมถึงปลูกกับไม้เลื้อยนะครับก็ออกมาสวยดูดีมีสไตล์นะครับผมนอกจากนี้นะครับทางร้านสกลพันธุ์ไม้นะครับยังจำหน่ายปุ๋ยนะครับผมและยาต่างๆนะครับที่ใช้สำหรับปลูกพืชนั่นเองและยังมีบริการจัดสวนนะครับผมสำหรับใครที่มีเวลานะครับก็แวะมาเดินเล่นได้นะครับหรือจะมาแวะซื้อดินผสมดงภูพานก็ได้ที่ร้านสกลพันธุ์ไม้นะครับใกล้กับโฮมโปรจังหวัดสกลนครนั่นเองนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ